นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยเปิดเผย คนวัยทำงานส่วนใหญ่จะใช้เวลาในที่ทำงานไม่น้อยกว่า สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งหากไม่มีการดูแลสุขภาพที่เหมาะสม จะส่งผลให้เกิดความเสี่ยงในด้านสุขภาพ ซึ่งจากการสำรวจประชาชนไทย โดยสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขพบว่า คนวัยทำงานอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป มีดัชนีมวลกายหรือว่า บี เอ็ม ไอ อยู่ในเกณฑ์ปกติแค่เพียงร้อยละ สามสิบหกจุดสี่สาม และพบว่ามีภาวะอ้วนถึงร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดห้า โดยพบเป็นโรคความดันโลหิตสูงร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด โรคเบาหวานร้อยละ แปดจุดเก้า ภาวะไขมันในเลือดสูงร้อยละ สิบหกจุดสี่ และจากผลสำรวจยังพบว่าประชาชนวัยทำงาน อายุระหว่าง สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี มีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอลดลงเหลือเพียงร้อยละ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด และพบว่าคนไทยอายุระหว่าง สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี เป็นคนอ้วนระดับหนึ่ง คือมีค่า บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้าจุดเก้า ถึงร้อยละ ยี่สิบจุดสามหนึ่ง และอ้วนระดับสอง คือมี บี เอ็ม ไอ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ ถึงร้อยละ หกจุดสองสอง จึงมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และเสี่ยงเสียชีวิตเมื่อป่วยเป็นโควิด สิบเก้า แพทย์จึงแนะนำกลุ่มคนวัยทำงานที่เข้าข่ายอ้วนลงพุงสามารถดูแลสุขภาพตนเองตามหลัก สามอ สองส หนึ่งฟ หนึ่งน คือ สามอ เริ่มจากอที่หนึ่ง กินอาหารให้ตรงเวลา มีความหลากหลายครบห้าหมู่ ในสัดส่วน สอง หนึ่ง หนึ่ง คือ ผักหลากสีสองส่วน เนื้อสัตว์ไขมันต่ำหนึ่งส่วน ข้าว แป้ง หนึ่งส่วน ลดการกินอาหารประเภทหวานมันเค็ม ชากาแฟ ขนมเบเกอรี่ ควรดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อย แปด แก้ว หรือ สอง ลิตรต่อวัน อที่สอง ออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาที สัปดาห์ละ ห้า วัน อที่สาม หากิจกรรมที่ทำให้ผ่อนคลายจากความเครียด เช่น การสวดมนต์หรือนั่งสมาธิ สองสอ คือ สอที่หนึ่ง ไม่สูบบุหรี่ สอที่สอง ไม่ดื่มสุรา หนึ่งฟอ คือ การดูแลรักษาฟันสูตร สอง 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 แปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง นานครั้งละสองนาที ไม่กินหรือดื่มหลังแปรงฟันสองชั่วโมง และหนึ่งน คือนอนหลับ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวัน เพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นเกราะป้องกันจากโควิด สิบเก้า ค่ะ